ถานีสุดจี๊ดของคนจี๊ดสุดๆ ผลิตโดยบริษัท All Media Entertainment จำกัด
นะคะหนึ่งงานที่จบไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะเป็นงานจาก Paradox นะคะกับเพลงที่ชื่อว่าขอด้วยค่ะก่อนหน้านั้นกับดินแดนแห่งความรักนะคะงานจาก Crescendo แล้วก็รวมถึงลูกอมด้วยนะคะหนึ่งงานจากวัชราวลีนั่นเองล่ะค่ะ
A Play สถานีสุดจี๊ดของคนจี๊ดสุดๆ
พรุ่งนี้ก็เป็นวันแห่งความรักแล้วนะคะหรือว่าวันวาเลนไทน์นั่นเองค่ะมีคุณผู้ฟังเคยสงสัยไหมคะว่าความรักคืออะไร นะคะแล้วความรักมันคืออะไรล่ะคะผู้อ่านหรือว่าผู้ฟังหรือว่าใครก็ตามที่แบบได้ยินหรืออ่านคำพวกนี้อยู่นะคะก็คงแบบมีคำตอบอยู่ในใจแล้วนะคะแต่บางคนสิคะหาความเขาเรียกว่าหาความหมายอยู่เนี่ยมันหาไม่ได้จริงๆอะไรอย่างนี้นะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของความรักเนี่ยมันเป็นนามธรรมนะคะมันมีความรู้สึกปะปนกันอยู่ค่ะแต่ว่าทีนี้นะคะเขาก็มีการบัญญัติไว้นะคะว่าความรักเนี่ยมันคืออะไรนะคะไม่ว่าจะเป็นความรักคือสิ่งที่เต็มไปด้วยนะคะสิ่งเติมเต็มนะคะให้ชีวิตเนี่ยไม่รู้สึกว่าขาดอะไรไปอย่างหนึ่งอย่างนี้นะคะหรือว่านะคะบางคนอาจจะตอบคำถามว่าความรักเนี่ยเป็นไอเหมือนที่แป้งบอกไปก็คือเหมือนกับนามธรรมที่มองไม่เห็นนะคะแต่ว่าสามารถสัมผัสได้ด้วยใจโอ้โหไม่ไหวนะจ๊ะ แต่บางคนค่ะอาจจะตอบว่านะคะความรักคือทุกสิ่งทุกอย่างของชีวิต นะ แต่ทีนี้ค่ะคำว่ารักเนี่ยนะคะมันมีการบัญญัติไว้นะ ในพจนานุกรมนะคะฉบับบัณฑิตนะคะฉบับราชบัณฑิตยสถานค่ะพุทธศักราช 2525 ให้ความหมายของคำว่ารักว่าชอบอย่างผูกพันพร้อมด้วยความชื่นชมยินดี ส่วนในภาษาอังกฤษนั้นนะคะจะขอยกตัวอย่างของคำว่า love หรือว่า love นะคะอันนี้มาจากหนังสือ New Model English นะคะ Thai Dictionary โดยดูหลักการนะคะในการนำพยัญชนะมาผสมรวมเป็นคำค่ะ และความประสงค์ของผู้บัญญัติคำว่า love นะคะโดยการเรียงพยัญชนะค่ะก็จะพบว่ามีความหมายใหม่ดังนี้ค่ะ L ตัวแรกนะคะน่าจะหมายถึงนะคะ Lake of Sorrow หรือแปลว่าทะเลสาบแห่งความเศร้าโศก O ตัวที่2นะคะน่าจะหมายถึง Ocean of Tears นะคะหรือว่าห้วงทะเลแห่งน้ำตา V ตัวที่3นะคะน่าจะหมายถึงนะคะ Wagon of Death หุบเขาแห่งความตาย E นะคะตัวที่4น่าจะหมายถึงนะคะ End of Life จุดจบของชีวิต เฮ้ยดูความหมายโหดร้ายนะ แต่ถ้าหากนะคะ ความรักมีความหมายตามแบบการผสมอักษรทั้ง4ตัวข้างต้นแล้วเนี่ยนะคะ ไอ้เจ้าความรักมันจะเป็นสิ่งสวยงามได้จริงเหรอคะในเมื่อมันดูอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ใช่ไหมเพราะว่าความหมายของคำว่า love นั้นเนี่ยนั่นก็บอกว่านะคะมันไม่ได้อยู่ในสิ่งที่มีความสวยงามแต่อย่างใดเลยนะคะ แปลว่าความรักมันไม่ได้สวยงามจริงเหรอ มันอยู่ที่ว่าเรามองยังไงมากกว่าปะ แต่จริงๆค่ะมีในทางพุทธด้วยนะคะทางศาสนาเนี่ยเขาบอกว่ามีหลักคำสอนนะคะเกี่ยวกับเรื่องของ ความรักอยู่นะคะ มีหลักคำสอนประการหนึ่งเกี่ยวกับความรักนะคะนั่นก็คือในเรื่องของหลักของความเมตตาหรือความรักความปรารถนาดีต่อคนอื่นค่ะ หรือในความหมายที่กว้างออกไปนะคะคือความรักเนี่ย มีต่อมนุษย์ด้วยกันนะคะตลอดจนถึงสรรพสัตว์นะคะเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเฮ้ยเหมือนแผ่เมตตา แล้วเขาก็มีการกล่าวถึงความรักไว้หลายในด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของบุพเพสันนิวาสการช่วยเหลือเกื้อกูลกันในชาติปัจจุบันนะคะ หรือว่าอะไรต่างๆนานานะคะนี่ก็คือเป็นในส่วนของเรื่องของความรักในเชิงทฤษฎีละกันนะที่มีการอ้างอิงแล้วก็มีความหมายที่เขามีการพูดถึงไว้นะคะก็นำมาฝากคุณผู้ฟังกันด้วยกับช่วงก่อนวันวาเลนไทน์แบบนี้โอ้โหแต่ละอย่างที่พูด และดูเกี่ยวกับความรักทั้งนั้นเลยถามว่ามีไหม <laughs> มีรักตัวเองไง นะจ๊ะโอเคเดี๋ยวฟังเพลงกันต่อเลยละกันค่ะ
A Play สถานีสุดจี๊ดของคนจี๊ดสุดๆ
Only only you ฉันรู้แล้วว่า
ซิงเกิลใหม่นะคะจากหนูนาหนึ่งธิดาด้วยอัลบั้มแรกของเธอค่ะเพลงนี้เลย
เธอคือคนที่ฟ้าส่งมาใช่ไหม
Only You
รักเธอ ฟังไว้ Only only you ตื่นมา ยังอ้างว้างหลับไป กับความเหงาได้ยินเพียงแค่